วันที่สิบสี่ นั่นแหละ เอ้ยทุกคนหนูมีเรื่องจะเล่าด้วย หนูเพิ่งโดน call center ประสบการณ์โดน call center ทุกคนหนูไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลย หนูโดน call center โอ้ my god เป็นกำลังใจให้แนวนะคะเหนื่อยแย่เลย โอ้ขอบคุณนะ หนูจะเล่าให้ฟัง หนูไปโดน call center มา หนูเข้าใจหัวอกคนที่โดน call center แล้วทุกคนมันแบบ Amazing มาก คือหนูไม่คิดว่าหนูจะเชื่อทุกคน แล้วหนูเชื่อ หนูเชื่อหนูโดน call center หรอก เรื่องมันมีอยู่ว่า คือวันนั้นหนู หนู อะไรนะทำอะไรไม่รู้วุ่นวายอยู่ แล้วมันก็มีสาย เหมือนมันมีสายแบบเบอร์ปกติอะเบอร์บ้านปกติเนี่ยแหละโทรมา เบอร์มือถือปกติโทรมา เข้ามาที่โทรศัพท์หนู แล้วก็บอกว่าอ๋อเขาโทรมาจาก <laughs> โอ๊ยจอแตก เสียใจว่ะ เอาเลย แป๊บนึงที่ติดโทรศัพท์มันไม่ดีแล้ว เฮ้ยจอแตกเลยเสียใจว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง ติดฟิล์มยังอะ โอ๊ย เศร้าเศร้าเรื่อง call center พูดกี่ทีก็เศร้าอะตรงนี้แล้วกัน เออ อุ๊ย โอเค เรื่องมีอยู่ว่าเอาวันนั้นคือเป็นวันที่หนูยุ่งมากใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันก็มีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรมาที่ อ่าเบอร์หนู แล้วหนูก็รับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาจากอืม เขาเรียกว่าอะไรดี เออ อืมเขาเรียกว่าอะไร <laughs> หัวโขกพื้นเลย เออเขาเรียกว่าอืมที่เขาเรียกว่าอะไรแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบขายอุปกรณ์เกี่ยวกับบ้าน เออ แล้วซึ่งหนูไปซื้อแอร์ที่ แบรนด์ A แบรนด์นี้อะแบรนด์ A ละกันที่แบรนด์ A แบรนด์นี้ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแอร์ที่คุณแบบซื้อไปอ่ะมันมีปัญหานะ เหมือนแบบว่าเขาก็พูดยี่ห้อแอร์ปุ๊บถูกต้อง แล้วเขาบอกว่าล็อตนี้นะตืดตืดตืดเนี่ยมีปัญหาแบบสนใจจะเคลมไหมเพราะว่ามีแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคนร้องเรียนมาเยอะ แล้วก็เหมือนแบบ ก็เลยไปทำดำเนินการ จะแบบจะจะจะเคลมกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย จะเคลมเหมือนกับเสียเคลมสินค้าเอาแบบ มันมีสอง choice ให้เลือกคือเคลมแบบเอาราคาเต็มแบบเงินคืนอะไรเงี้ย อุ้ยตายแม่ เออ เอาละเอาเงินคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สองคือเคลมแบบถ้าจะใช้ต่อก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างเนี้ยแหละจำไม่ได้แล้วคือหนูอะวุ่นวายอยู่แล้วหนูก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวขอโทรกลับได้ไหมคะต้องปรึกษาน้องใช่ไหมคะเพราะหนูอยู่กับน้องน้องสาวอะไรเงี้ย เออบอกว่าขอโทรปรึกษาน้องก่อนนะคะอะไรเงี้ยเออแบบขอปรึกษาแบบหนูก็บอกปรึกษาที่บ้านก่อนนะอะไรอย่างงี้ เออแล้ว สรุป วัน วันไม่ผ่านมาประมาณสี่ห้าวัน คือหนูเขาบอกเออรีบตอบติดต่อมานะ เพราะว่าแบบให้โทรมาที่เบอร์เขาเลย แล้วหนูหาเขาเบอร์เขาไม่เจอ เพราะว่า คือหนูโทรเยอะแยะมากมายไหนจะแบบแอป Delivery นู่นนั่นนี่มันมีเบอร์โทรเข้ามาเยอะมากมายใช่ไหมคะ หนูก็หาเบอร์เขาไม่เจอ หนูก็จริงๆหนูก็ไล่โทรแล้วแหละแบบอ๋อร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ แล้วคือหนูหาไม่เจอปรากฏว่าหนูหาไม่เจอด้วยความนี่เป็นอะไรที่โชคดีมากหนูก็เลยโทรไปหา call center แบรนด์แบรนด์นั้นแบรนด์ A เออว่าเนี่ยค่ะแบบว่าเออขอเบอร์เอ่อติดต่อเนี่ยค่ะมีอะไรนะพนักงานที่แบบ ของแอร์ยี่ห้อนี้แบบเออเขามาแบบจะให้เคลมสินค้าอะไรเงี้ยขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมเพราะว่าหนูอยากเคลมเพราะว่าแอร์ยี่ห้อเนี้ยมันไม่ค่อยเย็นคือเขาบอกอะไรเขาเรียกว่าอะไรเขาบอกถูกด้วยนะแบบไอ้แก๊ง call center อะว่าแบบเฮ้ยแอร์มันไม่ค่อยเย็นมีลูกแบบมีลูกค้าร้องเรียนมาอะไรเงี้ยเออ แล้วหนูก็บอกเออเนี่ยแอร์มันไม่ค่อยเย็นค่ะหนูจะไปเคลมเออแล้วเขาบอกว่าโอ้ทางเราไม่มีนโยบายนะคะที่แบบแบรนด์เราไม่มีนโยบายที่เคลมสินค้าที่ลูกค้าซื้อไปสักอย่างเลยคือเขาไม่มีนโยบายเคลมอะว่างั้นว่างี้หนูก็เลยตกใจก็บอกเอ้าแต่วันนั้นนะคะพี่โทรมานะคะเนี่ยแอร์หนูไม่เย็นแล้วนะคะพี่เนี่ยพี่จะมาคืนคำไม่ได้นะคะอะไรเงี้ยแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาสรุปก็คือเขาก็บอกว่าโอเคค่ะรับเรื่องแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นแก๊ง call center เพราะว่ามีคนอะโทรมาแบบ แจ้งเหตุหลายคนแล้วเพราะว่ามีคนอะเหมือนแบบไปเคลมสินค้ากับเขาแล้วก็เหมือนให้เขาโอนเงินมาอะไร something กันนั่นแหละเออก็เลยตกใจว่าเป็น call center นั่นแหละทุกคนหนูเกือบแล้วหนูเกือบให้บัญชีเขาไปแบบใดๆอะไรเงี้ยเออเขาเหมือนแบบจะมาถามบัญชีเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเขาจะไปขอไลน์แล้วก็คุยในไลน์ต่ออะไรเงี้ยแบบเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับแบบอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็ไม่สามารถบอกข้อมูลได้อะไรเงี้ยอืมนั่นแหละทุกคนความโชคดีมากที่วันนั้นหนูวุ่นวายปวดหัวปวดปวดเหาปวดทุกอย่าง หนูก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้แจ้งเคลมตอนนั้นอะอืม ดีนะเธอโทรไป call center ของจริงใช่หนูโทรไป call center ของแบรนด์ของจริงเพราะหนูหาเบอร์ไม่เจอ โอ้ my god แล้วเขาบอกมันที่ทางแบบแบรนด์เราไม่มีนโยบายที่ติดต่อแบบลูกค้าด้วยเบอร์ส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยช็อกเข้าไปใหญ่ไม่เคยคิดเลยแล้วหนูเชื่อจริงมากแล้วคือหนูอะ ตอนที่จะเคลมอะหนูก็บอกอะคุยกับน้องคุยกับเออที่บ้าน ว่าแบบเออเนี่ยเคลมไหมเนี่ยเคลมไหมเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าแอร์มันไม่เย็นเหมือนที่เขาบอกจริงๆ เนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วแม่เข้าใจแล้วว่าแบบ call center สมัยนี้มันแบบเออเขาบอกว่าเนี่ยมันคันมันเป็นเบอร์ที่โทรมาจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยอืมเขาบอกนะว่าที่แจ้งมาแบบคนที่โดนอะไรเงี้ยเออ อึ้ง จำไว้นะว่าไม่ต้อง add ไลน์ส่วนตัวหรือให้โอนเงิน เออ นั่นแหละ หนูก็เลยแบบ เอ้า แล้วทีนี้เขารู้ข้อมูลได้ยังไง เพราะว่าหนึ่งคือเขารู้ได้ไงว่าหนูซื้อแอร์อะไร แบบยี่ห้ออะไร วันที่เท่าไหร่ล็อตอะไร คือเขามีข้อมูลหมดเลย หนูก็เลยบอก อ้าว แล้วแบบนี้อะค่ะพี่ยังไงต่อคะ เขาจะรู้บัตรเครดิตหนูไหม เพราะว่าหนูก็เชื่อมต่อกับแอปของเขาด้วยอะไรเงี้ย คือแบรนด์เนี้ยมันมีแอปอยู่แล้วหนูอะ บางทีหนูก็สั่งออนไลน์ในนั้น มันมีช่างด้วย หนูก็ชอบเรียกช่างของแบรนด์แบรนด์นี้ด้วยอะไรเงี้ย หนูก็เลย โอ้ my god นั่นแหละ เออ เขาก็บอก เออ ประสานงานไปกับตำรวจแล้วอะไรเงี้ย ถ้าแบบคืบหน้าไงก็จะแบบ จะมาบอก แต่หนูคิดว่าคงไม่ติดต่อกลับมาหรอก อืม ใดๆ เออ ประมาณนี้แหละ เออ ซื้อที่ตืดๆใช่ไหม ใช่ อันนั้นแหละ ซื้อที่แบรนด์นั้นแหละ เออ นั่นแหละ มันเป็นแบรนด์ที่แบบมีสินค้าแบบเกี่ยวกับบ้านเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย อืม ซึ่งมันบอกตลกคือตรงที่มันบอกถูกล็อตด้วยไง เออ นี่ก็เคยโดนดีนะไม่เชื่อใช่ปะล่ะ คือแบบ เฮ้ย แต่ตอนนั้นมันเชื่อหมดใจจริงๆเว้ย แบบ หนูยังเอาไปคุยต่อเลยว่าแบบ เออ จะเคลมดีไหม ยังไงต่อดีอะไรเงี้ย อันนี้อันตรายเช็คดีๆเลย โดนเอาข้อมูลไป ก็ถูก ก็เลยแบบ ลบเคลียร์ คือหนูก็ไม่รู้ว่าแบบลบผู้ใช้ยังไงอะไรเงี้ย แต่แค่เอาแบบ ไอการชำระเงินอะออก แต่ไม่ทันละมั้ง น่าจะข้อมูลไหลไปหมดละมั้งนะ เออ ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบเอาเงินในบัญชีที่แบบผูกกับบัตรเครดิตอะเอ้ยบัตรเดบิต ไม่มีบัตรเครดิต บัตรเดบิตอะเอาย้ายไปอยู่บัญชีอื่น อืม ก็กลัวไง กลัวไปหมดเลย ระแวดระวังระวังภัยมากตอนนี้ เคยโดนแนวๆนี้แต่เป็นคอม เออ เข้าใจ ก็เลยแบบ เออ มา มาแบบอุเป็นอุทาหรณ์ละกันทุกคน ก็ ถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ย แบบ เราไม่ชอบมาพากล แต่เข้าใจนะว่าแบบ หนูเข้าใจคนที่แบบเชื่อ เพราะหนูอะเชื่อ เพราะว่าเหมือนแบบมันถูกต้องเว้ย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบบ แบบยี่ห้อแอร์หรือว่าล็อตแอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ปัญหาด้วย มันรู้ได้ไงว่าแบรนด์แบบแอร์ยี่ห้อนี้มันแบบมันไม่เย็นน่ะคุณพี่ เออ แล้วมันแบบมันไม่เย็นจริงๆเว้ยทุกคน มันไม่เย็นจริงๆ อืม นั่นแหละ เออ ถูก ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะคะ ก็สู้ๆนะคะ